ครับร้านนี้เป็นร้านมะพร้าวปั่นนมสดครับ นะครับเป็นปลาไข่ทอดนะครับ
หกชิ้นแถมหนึ่งเจ้าสิบชิ้นแถมสองเจ้า
เพชร คูณสองบาร์บีคิวกระเทียม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักจุกผู้จุกคนครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมก็ได้อยู่ที่กาดบ้านหม้ออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ วันนี้ก็จะชวนพ่อแม่พี่น้องมาแอวกาดบ้านหม้ออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้จะเน้นไปโซนอาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เริ่มต้นปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วนะครับ นี่คนแอวนักครับ เขารถจอดแล้วครับ จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาแอวก็ได้นะครับ จะเน้นโซนอาหารนะครับพาพ่อแม่พี่น้องไปแอวโซนอาหารครับส่วนใหญ่ กาดบ้านหม้อที่ไหนๆต่างๆนะครับก็จะมีอาหารการกิน นักครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้คนแอวนักครับตรงกับวันขึ้นปีใหม่พอดีครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะครับเข้าไปแอวตรงไหนดูนะครับ นี่ครับเอารถเครื่องมาจอดตรงไหนก็ได้นะครับวันนี้รู้สึกว่าปอก้าแม่ก้าจะมาน้อยนะครับ แต่โซนอาหารนี่มากันเพียบเลยนะครับ นี่ครับ ร้านไก่ทอดนะครับ ขายดีครับร้านนี้ครับ ลูกค้าเต็มเลยนะครับ
ขนมจีบครับ ล้ำล้ำ
นี่กะตี๋อ้วนเยาวราชขนมจีบหกลูกสามบาทนะครับ นะครับอยู่หน้ากาดบ้านหม้อเลยนะครับ ครับดูร้านนี้ครับขายดีขนาดนะครับ เป็น ไก่ทอด ต้นภูซางปลาเชียงคำ นะครับ มีทั้งเอ็นไก่แล้วก็มีตีนไก่ แล้ว ไก่ซีก ขายนะครับ ลูกค้านี่มาบอกพลาดเลยนะครับร้านนี้ครับ มาบ่ได้ก็คนเต็มร้านเต็มร้านเลยนะครับนะครับเข้าไปเอาตรงไหนดูนะครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเน้นโซนอาหารนะครับ ยำยำรสเด็ดนะครับอันนี้ครับ นี่ครับหมูน้ำตกยำวุ้นเส้นเล็บมือนาง แกงไตปลา พะแนงหมู แกงฮังเลคั่วกลิ้งหมู ผัดเผ็ดหมูปลาผัดเผ็ดปลาดุกครับ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขนมเบื้องนะครับ นะครับเดินดูครับ นี่ขนมหม้อแกงครับ นี่ก็เป็นฝอยทอง เลือดขนุนนะครับโอ้น่ากินขนาดนะครับ ข้างหน้าผมเป็นผัดไทยสิบบาทสามบาทมีครับ ครับ ครับมาทางขวามือเพื่อเป็น ไก่ทอดเหมือนกันนะครับ ไก่ม้วนก็ครับแม่ ม้วนอยู่นะครับ นี่คนเอวหลายนะครับน้องคนนี้ โอ้นะครับร้านแม่เป็นก็ขายไก่ทอดครับ ผงไก่ทอดขาไก่ทอด นี่ครับ มีตูดไก่มีตีนไก่ทอดนะครับ แม่ว่าขายม้วนอยู่นะครับคนเอานะครับวันนี้ครับนี่ก็เป็น พี่น้องชาวบ้านมาขายครับ เป็นผักกาด กวางตุ้ง
ตุ้งห้าบาทจ้า
แล้วก็ผักคะน้านะครับ โอ้มี มะขะตุ่มด้วยครับมีเห็ด
ถุงจะได้ก็
นี่ครับเห็ดมัดเป็นถุงไว้เลยนะครับ ขายเป็นถุงรวมเลยนะครับพร้อมไปแกงได้เลย นี่เป็นร้านอย่างนะครับ กุ้ยช่ายนึ่งครับ ห่อหมกทะเลย่างครับร้านนี้ครับ นี่ปลาเผาครับ โอ้ครับขายดีขนาดครับ เหลือหนึ่งตัวครับนี่ดูการเผาครับ นี่ครับมีสองเตานะครับ เตาด้านหน้าแล้วก็เตาด้านหลังนะครับ ปลาเผาขายดีมากครับ เหลืออยู่หนึ่งตัวครับเผาไม่ทันนะครับ นี่ครับร้านนี้ก็เป็น ร้านขายอย่างครับนี่
ค่ะแยกซอสหรือใส่ไปเลยคะ ใส่ราดซอสไปเลยบ่
อ๋อครับ
ร้านนี้เลยค่ะ
ไส้กรอก
อันนั้นจะเป็น
ซีดนะครับ ดูการทอดนะครับทอดตรงไหนมันนะครับ ถุงร้อยสาว ขามหวานเพชรบูรณ์ ขายดีครับวันนี้ครับ อ๋อมาจากเพชรบูรณ์นะครับอ๋อครับ มาจากเพชรบูรณ์นะครับมาไกลเนาะครับเนาะ อ๋อครับ โอ้ครับ ในตะกร้านี่ก็มีนะครับ ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ไฟเขียวจ้ะ
นะครับเดินไหนต่อครับ จุกเสาห้า ข้าวปั้นญี่ปุ่น ชิ้นละห้าบาทนะครับร้านนี้ครับ นี่มาก็น้ำไหมเนาะ
เจ้ามาก็เจ้า
โอ้มาหลายเนาะนี่ดองมันเรียบร้อยแล้วกะ
ลองแล้ว
อ๋อ
เพิ่มกินจิ้มพอ
มาจิ้มนะครับ เกมเกมก่อนลองเกม
ยังไม่ได้มากเขียนหรอก
โอ้ไม่ได้มะเขือได้เลยอ๋อครับ เดี๋ยวถ้าไปมะเขือล้ำเนาะ ไปกินแล้วครับ มะเกาะมะเกาะ ข้าวข้าวอุ่นเนาะ <laughs> ข้าวข้าวอุ่นล้ำนะ ครับมะเกาะครับข้าวข้าวอุ่นครับ
งานี่
ครับครับครับเดี๋ยวมาแวะเอาครับ เดี๋ยวมาแวะเอาครับขายน้ำครับ
กินน้ำก็ครับ
น้ำมะพร้าวอะโวคาโด มีหลายอย่างครับ
เลิกอ่ะ
นี่ครับขายหมูไก่เนื้อครับไม้ละสิบบาทครับ
มาเลยค่ะหมูเนื้อตับไก่ปีกไก่
ไม้ละสิบบาทสิบบาทครับสิบไม้แถมหนึ่ง สิบไม้แถมหนึ่งไม้ครับ
ครับครับผม
บาทเลยค่ะหมูเนื้อตับไก่ปีกไก่ค่ะ
โอ้ดูครับมาดูปุ่นปิ้งเพื่อครับ
บาทเลยค่ะ
อ่าดูควันขึ้นเรียบร้อยนะครับ ส้ม ปลายังแม่โลสามสิบ
ปลาจีนเจ้า
ปลานั่นแล้วครับ
ปลานั่นโลห้าสิบ
นี่บาทโลสามสิบ
ปลาอันนี้ต้มกิโลสิบบาท
<laughs> โอ้โลสิบบาท
เจ้าขายมาเดียวเนี่ยสิบบาทนั่นสามสามโลร้อย
เจ้าขายกี่บาทครับเดี๋ยวนี้ขายสิบบาท
สามห้าอันนี้ขายสิบห้าเจ้าเจ้าน่ะมาเดียวมันจะแรงละ
เดี๋ยวถ้าแรงผมน้อยก็เหลือแปดบาท
สิบบาท
<laughs>
สิบบาทก็ถูกชุดขีดอ่ะ
เออถูกสุดขีดเลย
เจ้าลูกเจ้าของมาน่ะนี่
อ๋อครับอยู่บ้านไหนครับเจ้าของครับ
อยู่บ้านต้องสมเจ้า
อ๋อส้มสมโอ้
เอาส้มหอยเม้งมา
อ๋อส้มห้วยเหม็งนะครับนี่
อันนี้มาถึงสามโลแต่เป็น สามโลร้อยเจ้าจิ้มหองเจ้าหวานหวาน
ครับครับครับ
หวานโอ้หวานลูก
ผมนึกว่าป่านี่กิโลสามสิบ
เออ นั่นยาซึ่งมาสี่สิบแต่จะเอาไปสี่สิบเก่าไป ขายต่อ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปเอาเนาะครับเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปกำก่อนครับ ขนมบ้าบิน เครปเย็นครับ เครปเย็นเครปเย็น ปลาไข่ทอดนะครับ นะครับเป็นปลาไข่ทอดนะครับ
หกชิ้นแถมหนึ่งเจ้าสิบชิ้นแถมสองเจ้า ปลาไข่เจ้า
ปลาไข่ทอดเนอะพ่อแม่พี่น้องครับ ไข่ทุกตัวนะครับ
ไข่ทุกตัวรับประกันค่ะ ปลาไข่ปลาทะเลเจ้า ตัวนี้หกสิบบาทค่ะมีไข่ทุกกองตัวนี้สี่สิบ หกสิบหนึ่งกองเลยเจ้า อันนี้เพชรค่ะ เจ้าเพชรค่ะ
เผ็ดเผ็ด คูณสองบาร์บีคิวกระเทียม วิ่งแซ่บ นี่เป็นน่องไก่นะครับ
กินรอทักโลอ่ะ
เอาละครับสุดสอยแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็น ประเภท เสื้อผ้านะครับเครื่องใช้ต่างๆครับตรงนี้เอาเอาจะมาเน้นโซนอาหารนะครับ
ขายโซจูเลย
โอ้ตอนนี้ขายกะเพราสิบห้าบาทนะครับ สูตรพริกแห้ง เป็นน่องไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวมัน
น่องไก่ทอด เกาหลี เผ็ดคูณสอง เอสเปรสซี่กระเทียมบาร์บีคิวซีด ปาปริก้า วิงแซบ นะครับมีหลายรสนะครับ พริกปีศาจโอ้อาจจะเผ็ดเนาะ คูณสองนะครับดูหน้าร้านครับ ไก่ทอดซอสเกาหลีครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับ ซื้อสิบ ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ครับ ถอดอยู่ด้านหลังนะครับไปพอถอดสักกำนะครับนี่ครับ นี่ครับมาถอดด้านหลังครับ
ครับผม ถอดเข้าไปร้อนๆเลยครับ
ไข่ม้วนนะครับนะวันนี้ครับ
ครับพอได้ครับ
คนแอวนักอยู่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อาหารในขายดีครับ
กินบ่เจ้า ไข่บ่เจ้า
ไข่ข้าวครับ ลูกชิ้นปิ้งนายตรีครับดูครับ
มาเนี่ยครับเนี่ย วันนั้นหนักนอนประจำเนี่ย เอ็นหมูเอ็นเนื้อนะครับ เอาอะไรดีครับ
เอ็นหมูสองเอ็นเนื้อสองครับ
ครับได้เลยครับ แยกหมูกับเนื้อใช่ไหมครับ น้ำจิ้มแยกราดครับแยกครับแยกครับจาน นิ้วไม่แยกครับ
อีเป้าเหรอ อีเป้า
แพ็คละสามสิบห้าสามแพ็คร้อยนะครับ
เฟิร์นเสือก
สรุปสิ่งแต่ทอดทำไม ทอดแก้มบ่
กินอยู่หมาอีกแล้ว
ทอดโรงเรียน
ใจ
ครับร้านนี้เป็นร้านมะพร้าวปั่นนมสดครับ ครับคนเต็มร้านเลยครับ มะพร้าวปั่นนมสดครับ ลูกค้านักเลยครับ เอาหันมาตรงนี้ครับ ผัดไทยยี่สิบบาท
ผัดไทยอร่อยอร่อยจ้า
สองสามบาทนะครับเนาะโอ้ ราคาถูกๆครับ
สองสามบาทเจ้า
ผัดไทยสามบาท ตัวนี้เป็นบัวหิมะนะครับ เริ่มจะหมดฤดูกาลแล้วนะครับ บัวหิมะ นี่สามสิบห้าสามโลร้อยนะครับ มีอยู่สาวห้า โลห้าบาทก็มีนะครับ
อ้าวขอบคุณค่ะ อันนี้แบบได้กินเตี้ยสองวัน เจ้า
โอ้หลังรถเต็มนะครับ บัวหิมะทั้งนั้น
น้ำมันน้อยเอ่ย อันนั้นพร้อมกินอันนี้อีกสองวัน เจ้าได้เลย เจ้าราคาต่อกัน
อ่ะ พอเอาไปแล้วล่ะมาเอามาพอเรานะ
เอาไปเบอร์เสี่ยงเอาอะโวคาโดมามาหิ้วกัน เจ้า อันนี้หกสิบบาทเจ้าโลสองขีด อันนี้บัวหิมะจากได้อ่างขางนะเจ้าเนอะอ่าขอบคุณค่ะ
เป็นรถสุดท้ายแล้วก็ครับนี่
เจ้า
ถ้าหมดรถนี่ก็บ่มีแล้วเนาะ
มันถึงเดือนกุมภาเจ้าแต่ปลายเดือนกุมภากินไม่ได้จะเป็นตัง
ครับเดี๋ยวนี้มันเริ่มจะแก่จัดแล้วเนาะ
เจ้า
ถ้าปลายฤดูกาลก็เริ่มเป็นตั้งแล้วบ่ล้ำละบ่หวานแล้วเนาะ
ได้ละหวานละกินไม่ได้ละเขากับขายให้เขาตัวกินไม่ได้
ต้องเอาอะโวคาโดนี่ลูกใหญ่ขนาดเนาะ
ของจากดอยอ่างขางทั้งนั้นเจ้า
ดอยอ่างขางเป็น อากาศมันได้เนาะแม่เนาะ บ้านเฮาอากาศบ่ค่อยได้
ตีบะหมี่ครับ
ไม่มีสีเจือปน
ครับครับไทยครับไทยไทยล้วน
เอ่อข้าวจีครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นู่นนะ
ข้าวจีข้าวจี
อ่าครับ
เปิ้นกำลังหนาวขนาดเนาะ
อ้าว
ครับผม
<laughs>
ครับผมครับ
ข้าวจีอีสานครับ
สิบบาทนะ จีครับข้าวจีอีสานยุคใหม่นะครับ
ได้ตึกเปลือกนะลูกเด้อ
ก้อนละสิบบาทครับมีหูหัวใจก็มีนะครับ
อาหารรูปหัวใจด้วยครับ
จะจับไง
ก้อนละสิบบาทครับข้าวจีอีสาน
เจ้าเดือนห้าเดือนเข้ามานี่แหละ
ใจละครับ มันเนี่ยกลม
ของดอยอ่างขางเจ้า
นี่ครับสุดซอยแล้วนะครับซอยตรงหน้าก็เป็นขายเครื่องใจขายเสื้อผ้ากันนะครับ นะครับครับครับวันนี้จะเน้นโซนอาหารนะครับ เน้นโซนอาหารกันนะครับ ครับประมาณไปน้องครับ คลิปนี้ที่ป้าประมาณไปน้องมาแอล กาดบ้านมอเจียงคำ ซึ่งก็ จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับตอนเย็นนะครับ วันนี้ผมก็ป้าพ่อแม่พี่น้องมาแอลในโซนของร้านขายอาหารกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจิมนะครับพบกันที่ใหม่ครับขอบคุณครับ
สื่อมันแต่ใจเห็นมันยังจม
ค่ะไม่คือแนวนี้ต้องต้อง คนตั้งแรกกันบ่อย บอ แต่พอไปเจ๊นั่นเราเลี้ยงใจ เจ๊มันเราโค้ เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยบาท